เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Home Sweet Home Online เช่นเคยนะวันนี้เราอยู่กับ skin ใหม่ของผีพายนะก็เป็น skin แรกเลยที่ทำมาในร่างของมนุษย์นั่นเองเนาะก็จะเป็น skin ที่มาในมอละโมซีซั่น5นะครับก็ EP 1 เลยนะเปิดมาเนี่ยก็จะเป็น3สาวสวยเลยนะเบลร่างสวยผีพายร่างมนุษย์แล้วก็เวโรน่าด้วยนะตอนนี้ทางเกมก็ได้แก้ bug เรื่อง skin ไปแล้วนะครับก็สามารถที่จะทำคลิปรีวิวได้แล้วโดย set perk ที่ผมจะใช้วันนี้ก็จะเป็น Poltergeist สัญชาตญาณนักล่าแล้วก็ตัวรับพิเศษนะครับซึ่ง curse เนี่ยผมใช้เป็นเครื่องรางต้องสาปของชาลอตนะเพราะว่ามันเหมือนมี bug ที่สามารถใช้เครื่องรางของชาลอตได้แบบ level max อ่ะผมก็ได้ใช้ไปแล้วนะแล้วตอนนี้มันก็ไม่ให้ผมใช้อีกแล้วก็คือมันเป็น bug นะแต่ว่าก็ดีนะเพราะว่าเป็นคำสาปที่แบบว่าโคตรดีอ่ะคือเอามาทดแทนยาสั่งได้แบบเราอาจจะแค่ไม่ได้โดดหลุมไวขึ้นหรือว่าพังของไวขึ้นแต่ว่าบัตรซีที่เราได้หลังจากกดใช้ curse เนี่ยคือได้เยอะแน่นอนคือแทบจะเต็มหลอดประมาณ4หลอดได้ก็เรื่องของ set perk แล้วก็ curse ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าผีพาย skin นี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วก็ผมเนี่ยยังปาแม่นอยู่เหมือนเดิมไหมนะ คือแบบช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นจริงๆนะผีพายแต่ว่าพอได้มี skin ใหม่มาเดี๋ยวก็ต้องจัดเนาะก็เดี๋ยวไว้กลางๆเดือนหรือว่าสิ้นเดือนผมก็จะมาเปิดหม้อละโมบใน ID ตัวเองนะครับก็มาสุ่มหา skin 3 skin นี้กันโอเคครับผมก็ QR code สำหรับสัปดาห์นี้อย่าลืมที่จะสแกนเพื่อที่จะได้รับส่วนลดนะครับก็เป็น skin ของมิวมิวนะ skin ก็เดี๋ยวเราให้ดูเลยแล้วกันนี่นะผมก็เป็น skin ของมิวมิวที่มาใน Blood Moon ของสัปดาห์นี้นะครับก็ถ้าใครอยากได้ก็สแกน QR code แล้วก็หลังจากซื้อเสร็จเนี่ยก็จะได้ quest ง่ายๆแล้วก็พอทำ quest เสร็จก็จะได้รับ skin ไปเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า โอ้โหเสียงด่านแห่งความสิ้นหวัง ตาวนี้มันทำให้ผู้เล่นผีนี่คือแบบว่าใจสั่นละใจคอไม่ดี โอเค มหาวิทยาลัยคันนายาว กับผีพายที่ผมอุตส่าห์ไม่ได้เอาเฟสมาแล้วน่าจะเจอตี้สี่นะ ตอนแรกเขา pick off มาสี่เลย คือ ผมก็เดาว่าจะได้เกาะไอ้ด่านเล็กแหละผมก็เลยบอกว่าไม่ได้ใส่ไอ้นั่นมาไง Poltergeist ไง แล้วใครซวยทีนี้ผมซวยดิ ดิดเล่นไปก่อน ดูหรือมา อ๋อมันไม่ดูต่อแล้วเหรอถ้าโดนยันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะ ไม่ค่อยรู้เรื่อง ระบบ การใช้ curse สักเท่าไหร่หรือว่า stamina ที่ด้าหมด ลืมไปว่าไม่มี Poltergeist ครับ
ไปตายซะ
โอ้ย ไล่ออฟเลยก็ได้เพราะว่าธิดาหลุดไปไกลแล้วสตีเฟนเดี๋ยวก็ฮิวอีกแย่เลย ผมควรได้นะเมื่อกี้แต่ว่า
อย่าหนีนะ
เราพลาดก็คือพลาดว่ะ เราลืมไปว่าเราไม่มี poltergeist ไง เคลียร์ก่อนก็ได้ เพิ่งต้นเกม อย่างว่า เราอย่าเพิ่งไป panic เฮ้ยเจอโหสวยเลย อันนี้ตายแล้ว NTQ มาเราเห็นออร่าทั่ว map เลยครับ สวดหนึ่งอยู่ข้างบนสอง ดูดมา โหดูดจากระยะไกลอ่ะทุกคนคือมันแบบ ผมว่ามันโกงอยู่นะ มันแบบ อาจจะดีกว่ายาสั่งด้วยก็ได้อ่ะ สีน้ำ ลืมไปว่าออฟเลือด3เลือดเหลือแบบกระจึงหนึ่งอะ โอ้โห แม่นขนาดนี้ ฮัลโหล ไหวอะเปล่าเบบี้ ลืมดูออร่าคนอื่นเลยเมื่อกี้เราเห็นสตีเฟนเราก็มาเดินมาไล่เลย ผมว่าถ้ามี poltergeist อ่ะเกมนี้น่าจะเห็นภาพง่ายกว่า คือน่าจะได้ไล่แบบไวๆกว่า ส่องน้ำไปก่อนแล้วกันแล้วก็ดูดพลังกายมาครับ โอ้ยตะบัด กระตุกอ่ะ มันเข้าไม่ได้ ผมโล่ไปเลยนะ เผื่อแบบว่าโดนตันตู้อะไรอย่างงี้ ไม่งั้นเราจะดีดนิ้วไม่ได้โอเค ผมน่าจะต้องไปเอาธิดาต่อเลย โหรูประตู อุปสรรคมาก ไม่รู้ว่าน้องฉีกไปหรือยังด้วย โอ้ฉีกไปละ โอ้โหอุปสรรคจัดอะคือแบบพอเราไม่มี poltergeist ไงเฮ้ยผมได้ตามติโก้เนี่ยเอ้ยตีเป็นนั่นน่ะ เรียบร้อย แล้วผมเล่นแบบแข่งไง เล่นแบบ for sure กินน้ำฮิวปะ กินน้ำฮิวแต่เอฟเฟกต์มันหายไปไหนอะ น่าจะมุดท่อต่อผมจะยังไม่ปา ตามน้ำตายปะ โดนตามน้ำตายครับ โดนน้ำที่ติดตรงพื้นไปด้วย
Go away already.
ไอ้นี่ต้องเก็บไว้เลยว่ะผมจะไปเอาที่ดาข้างบนเนี้ย ที่ดาผมได้ไปน้ำหนึ่งแล้วใช่ปะ เราขาดอีก3น้ำนะ ก็ ลุยเลย เรียบร้อย เห็นออร่าคนทั้งแผนที่คือรู้เลยว่าอยู่ไหนกัน คือรู้เลยไง โอ้รูก็ยังไม่ได้พังอ่ะ แล้วคือเราเป็นตัวละครที่แบบว่าค่อนข้างสโลว์อ่ะมงมันโผล่นะเพื่อน โอเค ไอออฟคนล่าสุดน่าจะอยู่แทนโอ้อยู่ข้างบนเลยเหรอ ผมอาจจะโดนฉีกไกลนะ ถ้าเปิดวันด้าจะได้ความเร็วเพิ่มไหม อันนี้ไม่ชัวร์ ผมเปิดวันด้าเพราะว่าเอาความเร็วเคลื่อนที่เผื่อมันได้ ถ้าได้ขวดหนึ่งทีน่าจะตามน้ำตายเลยปะ ไม่น่าได้ เดินไม่ทันแล้ว ไม่ทันโอเคไม่เป็นไรครับ
โดนอีกครั้งเลย
มันต้องมุดอยู่ละ ดูไปกวนตีน มันน่าจะรู้ว่าเป็นผมไอ้เฟรมอ่ะ มันแบบว่าเด็ก เด็กแถวเนี้ยแหละมันกวนตีน ก็มาน้อง ดูดเลย โดด คือพอเราดูดมาแล้วเราได้บัตรตีกอะคือแบบ เราไม่ต้องทำอะไรเลยอะเราแค่เดินแบบ easy อะ แล้วก็ รอครับรอติดหลัง แล้วก็ผมก็จับนอนเลยไงเพราะว่าเรารู้จักกันแหละใช่ไหม ก็โดนไปก่อนน้องชายพี่ คือโดนด่านคันนายาวนี่คือแบบว่า ไม่ไหวนะครับวันนี้ ก็ขออนุญาตเลย ขออนุญาตแบบว่าเอาคลิปนี้ไปลงนะครับ โอ้โห ถือว่าอันนี้ก็คือเป็นเกมแรกของวันเลยนะ ก็ถือว่ายังคมยังแม่นอยู่ โอเคครับเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูเกมที่2กันต่อเลย โอ้โหแล้วนี่มันวันอะไรเนี่ยหมู่บ้านโอโนะมาต่อเลยครับเมื่อกี้ก็คันนายาวไปทีแล้ว รอบนี้โอโนะอีกน่าจะหนักกว่าคันนายาวอีกนะเนี่ย เพราะว่าด่านนี่คือแบบ ไม่รู้นะผมว่าพอๆกันเลยอ่ะ3โดด3โดด2 warp ไอคันนายาวก็3โดด2 warp เนาะ โดดเลือดโดด ห้องศิลป์โดดอะไร โอ้มุมนี้เอ้ยน้องน้องน้อง น้องรู้ก่อนน้อง แล้วน้องแบบว่าเปิดปุ๊บใช้ปั๊บเลยไง เฮ้ยโอ้มีข้าวอีกถุงแล้วนะ bye bye เสียข้าวไปด้วย1ถุง2ถุงแล้ว โอเคครับผมได้คนไวเลย เอทีคิวมาเห็นออร่าคนทั้งแผนที่เราเจอตีบิงจัดไป เฮ้ยติดอะไรวะ โอ้แล้วมันแข็งอะ คือแบบว่าปักนาน เฮ้ย ของน้ำไปก่อน ดูดมาดิ ดูดได้ปะ อ๋อดูดได้ด้วยนะเพราะว่าผมว่าระยะ15 เมตรอะคือมันเยอะอยู่เนาะ คือมันเยอะนะ มันไกลกว่าฮาร์ดกรีดอีกปะ ฮาร์ดกรีด13แต่ว่า curse เรา15ก็ไกลกว่าเยอะครับ curse ชาลอต ไปลองหาเล่นดู ของโคตรดี ตาย ล่วงไง โอ้โอเค2คนอยู่ข้างบนกับข้างล่างครับไปเอาไอ้คนนี้ก่อน ป้าเจนใช่ไหมอ่ะโดดไปแล้วดิ เฮ้ย โดดพัง แต่ว่า stamina ไอ้บัตรซิกเราไม่ขึ้นนะ น่าจะไกลเกินมันก็ไปโดดอีกรอบหนึ่ง ผมลงมาดักรอเลยได้ปะผมว่าเขาน่าจะโดดแบบไม่มีอีโก้อยู่แล้วมันไม่โดดเนี่ย เฮ้ยแต่เราเจอนิพาตรงนี้เอานิพาตรงนี้แทน เจอคน บ้านใกล้เรือนเคียง โอ้แต่ผมไม่ได้อยากจะซ้ำนะมันไม่มีคนให้ไล่อ่ะ ผมต้องทำยังไง บ๊ายบายน้องนิพา เรียบร้อย ไปอีกหนึ่งป้าเจนขึ้นมาชุบซีบิงโอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปไล่ป้าเจนตรงนี้กันถึงปะ ถึงด้วยนะเห็นปะคือมัน15 เมตรอ่ะ ผมว่าโอ้โหดูดิ 4 หลอดอ่ะเหมือนกด Cursed Bell เลยอ่ะ แต่ Cursed Bell มันให้3หลอดปะ Cursed Bell แบบคนอื่นใช้อ่ะ ที่ไม่ใช่แบบว่าเบลใช้นะ วิโอ้โหติด ขอมาจำหนึ่งน้ำ เอาดิวัดเชิงเลยปะล่ะวัดความแม่นกันเลย คือถ้าเมื่อกี้ปาไม่โดนเขาก็ฉีกไกลอ่ะคือวัดใจเลยอ่ะ นับเป้ตีบิง ตีบิงนับเป้นับเป้ตีบิงงั้นเราไปเอาตีบิงดีกว่า โอ้ดูดิ คือแบบมันไกลเกินอ่ะแล้วเราก็ต้องเดินแบบ slow motion กว่าจะถึงตัวคือเขาปักธูปเสร็จละ คือด่านมันใหญ่นะแล้วเราไม่ได้ใช้เฟสด้วย จิ้มไปหนึ่งที จิ้มไปก่อน ดีดไปเลยก็ได้ถึงปะเอาลองดู อันนี้คือ ถึงอยู่ดีนะ โว้ว แต่เหมือน stamina เขาจะน้อยละ ไอ้เป้มันมาแอบอะไรตรงนี้ เราไม่ต้อง execute แล้วเพราะว่าเราเห็นแล้ว เราเห็นตัวคนทายแล้วป้าเจนน่าจะกดเกิดเองนะ แต่อยู่ที่ว่าเขาจะกดไหม รอตัวรับพิเศษแจ้งตอนนี้ผมเดินบีบ เรียกว่าเดินบีบหมู่บ้านมาอยู่แต่เหมือนจะไม่โอเคมาวะ นึกว่าเขาจะไม่มาเต้นนี้ละ มันนั่งแอบอะไรตรงนี้ ไอ้นี่ชอบแอบมุมด้วย แล้วผมก็ไม่ค่อยได้เช็คมุมสักเท่าไหร่ อยู่ไหนวะนั่นไง โหไปไกลจัด เขาป้าเจนก็เกิดเองแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะเป้ ไม่นิ่งไม่นิ่ง ไม่นิ่งพอ โอ้โห เกิดนู่น โอ้โหเดี๋ยวนะ เดินไปก่อนเลย แล้วก็เจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหเหมือนเขาจะวิ่งขึ้นวะ ถึงปะ ถ้าตัวรับแจ้งก็คือยังไงก็ต้องถึงอะ ตัวรับมันกี่เมตรเอง มาครับ โอ้โหเต็มโมแป๊บนึงฟังเสียงอยู่ โอ้ยอยา เสียบัตรซีฟรีเลยอ่ะคือเราต้องปาเพราะว่า ถ้าไม่ปาเขาก็ไม่ฮุดโอ่งหรอก เขารอจนกว่าเราจะปาน้ำโดนอ่ะ ดีดเลย หัวด่านอย่างโล่งเลย มันเหมาะกับผีพายไหมมันก็เหมาะแหละแต่ว่า มันไม่เหมาะเพราะว่ามันโยกง่ายไง คือมันเดายากอ่ะ เรียบร้อยบ๊ายบายมองหน้าด้วย โอเค เกมที่แล้วเราก็ตึงไปแล้วเกมนี้ก็เบาสมองบ้างนะ
อร่อยนะฉัน
เราก็เล่นแบบว่าชิวๆ
มาอยู่ด้วยกัน
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็น่าจะเป็นคลิปรีวิว skin ของผีเบลหรือไม่ก็เวโรน่านะครับต้องรอติดตามดูกันว่าผมเนี่ยจะมาเล่นตัวไหนนะโอเคบ๊ายบายครับ